สวัสดีครับนี่ตอนที่สองก็มาต่อกันเรื่องของปริพันธ์นะเบื้องต้น ตอนแรกเราเรียนแค่การเดาว่าถ้าเกิดเรารู้การ diff เราถึงจะสามารถหาการหา integrate หรือการหาปริพันธ์ได้ ถ้าเกิดเรารู้สูตรอนุพันธ์ เราถึงจะสามารถหาสูตรของปริพันธ์ได้ครับแต่ว่าถ้าเกิดต้องมานั่ง diff ฟังก์ชันทั้งหมดที่อยู่ในหนังสือก็จะเสียเวลาเนอะ ฉะนั้นก็จะมีฟังก์ชันบางอันที่นะที่เราเห็นแล้วเรานึกออกเลยว่า ปริพันธ์เนี่ยหายังไง นะก่อนอื่นนะก่อนที่จะไป ดูสูตร มันมันเหมือนมันจะมีคำว่าสูตรสมบัติ นะสูตรของสมบัติ สูตรก็คือพวกที่เราหามาได้ นะเช่นอันนี้ไอ้พวกเนี้ยนะเราเรียกว่าสูตร นะสูตรต่างๆนานา เป็นสูตรเฉพาะของนะของฟังก์ชันพวกนี้ ส่วนสมบัติเนี่ยของของปริพันธ์เนี่ยถ้าเกิดจำได้ เราบอกว่าถ้าเกิดฟังก์ชันบวกกันอยู่ เวลา diff เนี่ย ก็ให้ทำการเสมือนว่า diff แยกกันทำ diff ข้างหน้าทีหนึ่ง diff ข้างหลังทีหนึ่งแล้วผลลัพธ์ที่ได้มานะมารวมกัน เป็นก้อนเดียว แบบนี้ก็จะมาเรียนในในเรื่องของ อนุพันธ์ก็จะมีเหมือนกัน ก็จะมีคล้ายๆอย่างนี้เหมือนกัน นะอาจจะต่างนิดหนึ่งหรืออาจจะต่างเยอะเดี๋ยวจะเห็นกัน ครับก็มาดูกันว่าสูตรกับสมบัติที่ช่วยในการหาปริพันธ์ง่ายๆมีอะไรบ้าง ครับก่อนอื่นนะครับเราสามารถเปลี่ยนสูตรของอนุพันธ์ที่เรารู้อยู่สามสูตรหลักนะที่เรียนในคาบแรกของอนุพันธ์น่าจะสัปดาห์ที่สี่มั้ง นะครับมีอะไรบ้างมี diff ค่าคงตัวได้ศูนย์ซูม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  ครับ diff ค่าคงตัวได้ศูนย์ครับ diff x เปล่าๆครับได้หนึ่ง diff x กำลัง n ได้เป็น n คูณ x กำลัง n ลบหนึ่ง เราเปลี่ยนสามสูตรเนี้ยกลับมาเป็นสูตรปริพันธ์ได้ทันทีเลย โดยใช้นิยามของปริพันธ์นะดังนี้ เช่นข้อหนึ่งนะครับถ้าเกิดเรารู้ว่า diff c diff ค่าคงตัวได้ศูนย์ ฉะนั้น integrate ค่าคงตัวเอ้ย integrate ศูนย์ก็ได้กลับไปเป็นค่าคงตัวนั้น นะนี่ก็คือตรงๆนะไม่มีอะไรซับซ้อน สูตรข้อสองเหมือนกัน integrate integrate หนึ่ง dx ถ้าเกิดเรารู้ว่า diff x ได้ diff x ได้หนึ่ง ก็ integrate หนึ่งก็ได้กลับไปเป็น x นะแล้วก็บวก c นะเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ของเรา เท่านี้ข้อสอง ทีนี้ข้อสามจะแปลกๆหน่อย ข้อสามจะเห็นว่านะเราสามารถหา ปริพันธ์ของ x กำลัง n dx ได้ นะเป็นสูตรในที่นี้คือ เป็น x กำลัง n บวกหนึ่งหารด้วย n บวกหนึ่งแทน นะแล้วก็เหมือนเดิมบวก c แล้วก็มีเงื่อนไขว่า n ต้องไม่เท่ากับลบหนึ่ง เพราะถ้าเกิด n เป็นลบหนึ่งปุ๊บตรงนี้ข้างล่างจะกลายเป็นศูนย์ แล้วทีนี้ก็จะอาจจะงงว่าเอ๊ะ จากจากศูนย์เนี้ยนั้นจากศูนย์เนี้ย มันมาเป็นศูนย์ข้างล่างได้ไง หน้าตามันมันคล้ายๆนะแต่มันไม่ใช่ นะที่จริงแล้วมันที่จริงแล้วมันเป็นหน้าตาเดียวกัน นะครับถ้าเกิดเรากลับมาที่ตรงนี้ก่อน กลับมาที่ตรงนี้ นะถ้าเกิดเราจะใช้นิยามของปริพันธ์โดยตรงก็คือ integrate n คูณ x กำลัง n ลบหนึ่ง dx นะเท่ากับ x กำลัง n บวก c อันนี้คือใช้นิยามของปริพันธ์นะโดยตรง แต่ว่าอันนี้มันไม่เหมือนสูตรของเราสักทีเดียว สูตรของเราคืออะไรเราต้องการหาปริพันธ์ของ x และกำลัง n ฉะนั้นจากอันเนี้ย มันก็ต้องมีการนะมีการจัดรูปหน่อยนะให้กลายเป็นสูตรเหลือแค่นี้ ซึ่งการจัดรูปที่ว่า จริงๆเรื่องของการจัดรูปเป็นเรื่องอีกนิดนึงแต่เรื่องของการจัดรูปที่ว่าคือก่อนอื่นนะเลขชี้กำลังมันไม่มันไม่เหมือนกันเนอะ อันนี้เป็น n ลบหนึ่งอันนี้เป็น n นะฉะนั้นก็ต้องเปลี่ยน นะเปลี่ยน n เปลี่ยนตรงเนี้ย นะเปลี่ยนเปลี่ยน n เป็น n ลบหนึ่งให้หมด เปลี่ยน n ให้กลายเป็น n ลบหนึ่ง เอ้ยโทษทีเปลี่ยนเป็นเป็น n ลบหนึ่งกับให้กลายเป็น n เปลี่ยน n ลบหนึ่งนะให้กลายเป็น n เปลี่ยนยังไงก็เปลี่ยนตรงๆเลยอันนี้เป็น n เปลี่ยน n เปลี่ยน n ลบหนึ่งกลายเป็น n ก็ได้เป็น n กำลัง n ที่เราต้องการแล้วทีนี้ n เอ๊ะถ้าเกิดเราเปลี่ยน n ลบหนึ่งเป็น n เนี่ย แล้ว n จะกลายเป็นอะไร ครับการเปลี่ยน n ลบหนึ่งกลายเป็น n เนี่ย อ๋อ เอาใหม่ เป็น n ลบหนึ่งนะให้กลายเป็นเป็น m แล้วกัน เป็นสัญลักษณ์มาก่อนนะเป็น m ใหญ่ แล้วถ้าเกิดเป็น n ลบหนึ่งเป็น m ก็คือได้ตรงนี้ได้เป็น m แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวสุดท้ายเราจะกลายเปลี่ยน m ใหญ่กลับไปเป็น n เล็กเหมือนเดิม นะอันนี้เป็นเป็นแค่วิธีการเปลี่ยนชื่อ ขั้นขั้นขั้นนี้เป็นขั้นเป็นขั้นเป็นขั้นของการบวกลบเลขเป็น algebra ครับแต่ว่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนชื่อกลับไป ทีนี้ถ้าเกิดเป็น n เรากำหนดตัวแปรใหม่ให้ m เนี่ย นะเท่ากับ n ลบ สีเล็กไป n m ใหญ่ m m เนี่ยเท่ากับ n ลบหนึ่ง ฉะนั้นแล้ว n จะคืออะไร n ก็คือนะก็สามารถ เอาหนึ่งไปบวกได้ก็เป็น n บวกหนึ่ง ฉะนั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็น m บวกหนึ่ง นะเท่ากับ c บวกกับ x กำลัง m บวกหนึ่ง ถ้าเกิดเราเปลี่ยน เปลี่ยนให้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 กลายเป็นส่วนที่เราต้องการ เราเราบอกเรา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 ไม่ต้องการ n ลบหนึ่งเราต้องการ n แล้วก็ก็เลื่อนไปหนึ่งนะบวกไปหนึ่งชิปไปหนึ่งช่อง ทีนี้ก็ยังก็ยังไม่ไม่เหมือนอยู่ยังติดตรงนี้นิดนึง ยังติดตรงนี้แต่ว่าตรงนี้สามารถแก้ได้เนื่องจากมันเป็นการคูณอยู่ นะแล้วเราก็จะมีจะจะมีสมบัติในหลังจากนี้แต่ว่าอันอันนี้แอบแอบหยิบมาใช้ก่อน นะก็คือเราสามารถเอาเอาเอาค่าเนี่ยนะเอาไปหารในสมการได้ ย้ายข้างคล้ายๆย้ายข้างค่าคงตัวครับ จากตรงนี้คูณอยู่ก็ย้ายไปไปหารไปฝั่งนู้น ทำได้มาเป็นประมาณนี้ ก็จะเห็นว่ารูปคล้ายๆที่เรามีอยู่แล้วนะ ถ้าเกิดเราเรามองมันนี้ปุ๊บจะเห็นได้ว่าเหมือนกันแล้วนะว่าอ๋อนี่ไง เป็น x กำลัง x กำลังเลขเลขหนึ่ง นะเท่ากับหนึ่งส่วนเลขนั้นบวกหนึ่ง ตรงนี้แล้วก็ x กำลัง n บวกหนึ่ง ตรงนี้ นะก็จะมีเรื่องบวก c นะแต่เดี๋ยว เดี๋ยวไปดูตัวอย่างไปดูตัวอย่างเรื่องของบวก c ก่อนแต่ว่าในที่นี้คือให้รู้ไว้ว่านะที่มาของสูตรเนี่ย นะมัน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 คือสูตรเดียวกันแหละ นะแค่ว่าพอพอเราเลื่อนไปบวกหนึ่งปุ๊บมันจะได้หน้าตาแปลกๆออกมา แล้วก็บวก c สุดท้ายก็จะดึงออกมาข้างนอกได้ นะก็คือได้สุดท้ายแล้วว่าถ้าหาปริพันธ์ของ n x กำลัง n เนี่ยได้เป็นผลนี้ออกมา <coughs> ครับหรือถ้าเกิดเหมือนเดิมถ้าเกิดถ้าเกิดถ้าเกิดเราจำไม่ได้จริงๆ ถ้าเกิดอยู่ถ้าเกิดเจอในห้องสอบเอ๊ะเราจำเราจำไม่ได้ว่า อันนี้คืออะไร ก็สามารถย้อนกลับไปนะครับ เรื่องของอนุพันธ์ก่อนได้ว่าเอ๊ะ ค่อยๆแกะได้ว่าเอ๊ะ diff อะไรควรจะเหลือ x กำลัง n นะคำตอบมันก็ diff เลขชี้กำลังที่มันมากกว่าหนึ่ง พอเวลา diff ปุ๊บเลขชี้เลขชี้กำลังจะลดลง นะแต่ว่าทีนี้มันก็จะมี ค่าตรงนี้โผล่มาอีกทีหนึ่ง แล้วค่อยเอาค่าตรงนี้ไปหาร จะมีที่เป็นที่มาของสูตรนี้ก็จะได้เหมือนกัน แล้วแต่หลักแล้วแต่ความชอบเหมือนเดิมเลยว่าจะจำสูตรหรือว่าจะจำที่มาว่า อ๋อมันมาจากอันนี้นะ มันมาจากคำถามเดียวกันเหมือนกันว่าฟังก์ชันอะไรที่ diff เราได้เหลือ x กำลัง n นะคำตอบคือ x กำลัง n บวกหนึ่งแต่ว่าต้องต้องหารตัว ตัวค่าคงตัวที่คูณมาที่มันเกินมาครับโอเคก็คือสูตรสามผลนี้พื้นฐาน นะครับเช่นอ่ะก็นะครับก็ต้องมาทดลองกันหาปริพันธ์ต่อไปนี้ อันนี้เขียนผิดไม่เป็นไรหาปริพันธ์ของต่อไปนี้นะครับ x กำลังสาม x กำลังหก หนึ่งส่วน x กำลังสาม square root x ก็เป็นฟังก์ชันนะครับอ่าพหุนามไม่ใช่พหุนามเป็น x กำลัง n พื้นฐานเลยนะครับก็มาดูกันว่าเราจะสามารถใช้สูตรพวกนี้ได้หาได้ยังไง จริงๆหนึ่งกับหนึ่งกับสองไม่ใช่เป็นสูตรเป็นเป็น บอกไว้ว่าว่าว่ามันมีนะใช้ง่ายอยู่แต่ว่าข้อสามเนี่ยที่ต้องเหมือนเดิมเหมือนเหมือนเหมือนกัน diff เลยคือต้องฝึกใช้ ถึงจะรู้ว่าปริพันธ์คืออะไร อย่างอันแรกเนี่ย งงแงอีกแล้ว อันแรก ปริพันธ์ x กำลังสาม dx อืมทำไมมันหายงงแงวะ แป๊บนึงนะ <coughs> อาจจะเป็นเพราะว่าคอมใช้ งานเยอะไป <coughs> กลับมายังโอเค มันจะดีขึ้นแล้ว แบบ x กำลังสามนะก็ถ้าเกิดใช้ถ้าเกิดใช้สูตรเลยนะก็ขึ้นไปดูสูตรคือสูตรคืออะไร นะสูตรคือเป็นเป็นสามเป็นเลขที่มัน เป็นสามเป็นเลขที่มันมากกว่าหนึ่งก็คือเปลี่ยนเป็นสี่นะแล้วก็ข้างล่างก็หารสี่ด้วย ฉะนั้นถ้าเกิดเขียนสูตรอันนี้ปุ๊บตรงๆเลยก็จะกลายเป็นนะเป็น x กำลัง สามบวกหนึ่งนะคูณด้วยหนึ่งส่วน สามบวกหนึ่งแล้วก็บวกสี่ จะต้อง เคลียร์จริงจัง แต่ว่าจะน่าจะเป็นโครมที่กินแรม กลับมายัง ไม่ดีขึ้น <coughs> โอเคไม่เป็นไร นะเป็นต้นนะถ้าเกิดใช้สูตรก็ นะเลขตรงนี้เป็นเลขอะไรก็เอาเลขนั้นมาใส่ เป็นเลขกำลังสามก็เป็น เป็นอะไรอ่ะ เออ x กำลังสาม เดี๋ยวพยายามเขียนแล้วกันนะก็หนึ่งบวกสามก็เป็นสี่ฉะนั้นก็จะเป็น x กำลังสี่ นะครับคูณกับหนึ่งส่วนสี่แล้วก็บวกสี่ แต่ออกมาแล้วเป็นผลลัพธ์ อย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยว จะต้องปิดเปิดใหม่ <coughs> ขอเวลาอีกไม่นาน โอเคเออดีจังเปิดมาหน้าเดิมเลย นะครับเป็นต้นลงเลยใส่สามมาก็ใช้สูตรมาเป็นสามบวกหนึ่ง สามบวกหนึ่งเป็นสี่ครับ วิธีการต้องสูตรไปหากันเอาเอง นะมันไม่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 เหมือนกัน diff diff มันจะมีอยู่แบบเอาตบลงแล้วลบหนึ่ง อันนี้มันจะกลับกันเอาขึ้นแล้วบวกหนึ่งแปลกๆนะเขียนสูตรไปข้างๆกันดีกว่า นะหรือ x กำลังหก x กำลัง เอ้ย แล้วก็ b หาปริพันธ์ของ x กำลังหก มันก็ได้เป็นหนึ่งส่วน หกบวกหนึ่ง คูณ x กำลังหกบวกหนึ่งเหมือนกัน บวกสี่ ผลลัพธ์ก็เป็นหกบวกหนึ่งก็ได้เป็นเจ็ดก็เป็นหนึ่งส่วนเจ็ด x กำลังเจ็ด นะบวกสี่ แค่นี้เลยนะจบ นี้ c c กับ d ก็จะนะก็จะแอบแอบหน่อยเหมือนเดิมเหมือนตอนเหมือนตอนเหมือนตอนที่เราหา diff เลย นะฟังก์ชันบางทีมันจะเขียนรูปแปลกๆให้เราแต่ว่าอย่างไรก็ตามเราสามารถย้อนกลับไปเป็นรูปของ x ยกกำลัง สักอย่างหนึ่งได้เหมือนกัน นะเช่นนี้ก็จะเขียนเปลี่ยนเป็น x กำลัง เปลี่ยนก่อนเป็น x กำลังลบสาม นะตามสูตรตามตามตามนิยามว่าหนึ่งส่วน x เป็น x กำลังลบหนึ่งนะพอยกขึ้นไปก็เป็น x กำลังลบสาม ก็ นับเหมือนเดิมว่าใช้สูตรของเราคือบอกว่าอะไร นะคือบอกว่าถ้าเกิดตรงนี้เป็นลบสามก็เป็น x กำลังสามบวกหนึ่ง แล้วก็หารด้วยตรงนี้ ลบสามบวกหนึ่ง <coughs> แล้วก็บวกสี่ ลบสามบวกหนึ่งก็จะกลายเป็นลบสอง แล้วก็หารด้วยลบสองแล้วบวกสี่ ซึ่งอันนี้รูปอันนี้ก็คือรูปนี้เรียบร้อยแล้วนะจากจากลบสามก็เป็นลบสอง เพราะว่าลบสามบวกหนึ่งนะไม่ใช่ลบสามเป็นลบสี่นะไม่ใช่ลบด้านนั้นเอาเอาลบสามลบสามคือไป ไปทางซ้ายสามหน่วยแล้วก็บวกหนึ่งก็คือกลับมาทางขวาหนึ่งหน่วย ก็กลายเป็น นะลบสองแล้วก็อันนี้ถ้าเกิดจะเปลี่ยนจัดรูปหน่อยอย่างอย่างลบลบอยู่ข้างล่างเนี่ยเอาออกมาข้างนอกได้ ครับแล้วก็ x กำลังลบสองเนี่ยสามารถเปลี่ยนกลับมาเป็นหนึ่งส่วนสอง x กำลังสองได้ แล้วก็เรียบร้อยเท่านี้ ถ้าเกิดเป็น x กำลังลบสามก็ integrate ได้เหมือนเดิมตามสูตรก็ว่าเพราะว่าลบสามเป็นตัวเลขนะเป็นจำนวนจริง ก็เอาจำนวนจริงนั้นมาใส่ได้ หรือข้อสี่นะข้อสี่เป็นอะไรวะ square root ได้ไหมใช่ นะก็เหมือนเดิม นะถ้าเกิดเจอ square root หนึ่งส่วน square เอ้ยไม่ใช่ยัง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 อันนี้ไม่ถึงไปเจอในการบ้าน นะ square root x square root x คืออะไร square root x ก็คือ x กำลังหนึ่งส่วนสอง ครับ dx ถอดรากที่สอง ก็ได้แล้วว่าตรงนี้เป็นตัวเลขแล้ว นะพอตรงนี้เป็นตัวเลขปั๊บ นะครับก็ถึงจะสามารถ ใช้สูตรอะไรสูตรก็คือบอกว่าเอาตัวเลขนี้ นะไปบวกหนึ่ง แล้วก็คูณด้วยหนึ่งส่วน ตัวเดียวกันนะครับตัวที่เหมือนเลขชี้กำลังเลยก็เป็นหนึ่งส่วนสองบวกหนึ่ง บวกสี่ มันก็ไปบวกเลขในใจเอา อันนี้เป็นหนึ่งส่วนข้างล่างเป็นสามส่วนสอง หนึ่งส่วนสองบวกหนึ่ง หนึ่งส่วนสองบวกหนึ่งได้เป็นหนึ่งส่วนสองบวกกับสองส่วนสอง นะครับทำให้เสร็จตัวส่วนเท่ากันถึงจะบวกกันได้หนึ่งบวกสองส่วนเท่ากันแล้วก็เอาเศษมาบวกกันได้แล้วหนึ่งส่วนหนึ่งบวกสอง ส่วนสองก็เป็น สามสามส่วนสอง ก็เป็นหนึ่งส่วนสามส่วนสองคูณกับ x กำลังเหมือนเดิมสามส่วนสองเหมือนกันนะบวกสี่ และสุดท้ายจากข้างล่างนี้นะก็ใช้สมบัติของ ส่วนเศษส่วนส่วนกลับ นะก็จะกลับกลับมาเป็นสองส่วนสาม คูณกับ x กำลัง สามส่วนสอง นะบวกสี่ ก็เรียบร้อยนะปริพันธ์ของ square root x ก็คือเป็นฟังก์ชันนี้ นะเป็นสองส่วนสามคูณ x กำลังสามส่วนสอง บวกสี่ ก็ตอบเท่านี้ แล้วก็จะเห็นว่าแล้วถ้าเกิดเจอฟังก์ชันที่มัน เป็น x อย่างเดียวแต่ว่าจะมีหลายๆขั้นเช่นหนึ่งส่วนรากที่สี่ของ x กำลังห้าอย่างเงี้ยนับก็หาได้เหมือนกันแล้วก็ต้องกลับไปดูให้หาให้ถูกว่าเอ๊ะเอ๊ะหน้าต่างอย่างเงี้ยมันหายังไง นะหน้าต่างเงี้ยสามารถเปลี่ยนกับเป็น x ยกกำลังอะไรได้บ้างอย่างในที่นี้คือ ก็ถ้าค่อยๆทำทีละขั้นอย่างนี้ก็จะกลายเป็น x กำลังห้า ส่วนสี่ นับ dx x กำลังห้าแล้วก็ถอดรากที่สี่รากที่สี่ก็คือหนึ่งส่วนสี่ แล้วพอมาซ้อนกันก็จะเป็นนี้ แล้วก็จากข้างล่างก็ย้อนกลับไปเป็นข้างบนได้เหมือนกันเป็นลบห้าส่วนสี่ อ่าแล้วก็จากตรงเนี้ยค่อยนับค่อยกลับใช้สูตรได้แล้วเพราะว่าตรงนี้กลายเป็นเลข ตัวเดียวแล้ว เวลาใช้สูตรก็คือเอาเลขนี้ไปบวกหนึ่ง ตามสูตรเลยเป็น x กำลังเลขนี้บวกหนึ่งหารด้วยเลขนี้บวกหนึ่ง แล้วก็ถ้าเกิดใช้บ่อยๆก็จะจำได้เองถ้าเกิดจำไม่ได้ก็จดไว้ข้างๆไม่ได้เสียหายอะไรแต่ว่าที่สำคัญก็คือ เอาไปใช้แล้วจะไปตีความอะไรได้อีกหลายอย่างแต่เมื่อกี้เป็นเรื่องของสูตรแล้วนะต่อ ไป อ่ะแยกอีกคลิปกันนะต่อไปก็จะเป็นพูดถึงเรื่องของสมบัติแล้วกันนะครับว่า ถ้าฟังก์ชันมันเยอะกว่านี้มีตัวอะไรเยอะกว่านี้จะสามารถนับแกะยังไงเพื่อจะคำนวณออกมาได้